วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเตือนสติ และให้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน มิได้มีเจตนาส่งเสริมความรุนแรงแต่อย่างใด
แต่ถ้าขาบีไม่เจ็บบีก็คงปกติแล้วแหละ
เออ ไอ้บ้านถามแล้วทำไมเป็นโดนทำไมเดินอย่างนั้น
เออ แต่ดูเท้าคุณบวมนะ
เออ
น่าจะน่าจะอักเสบอะอืมไปซื้อยามาก็ดี
โอ้ย
มันถูกสร้างมาเป็นรถใช้งานทั่วไป แต่บ่ถูกใจวิศวกรไทย ปรับแต่งความแรงให้เป็นซุปเปอร์คาร์ที่ผู้ใดเห็นก็ต้องมอง พร้อมกับทรงรถที่เป็นเอกลักษณ์น่าเชื่อ
เวลารถติดนะครับ ก็จะมีพวกที่ เอาเปรียบนะครับ วิ่งไหลทางกันแบบนี้นะครับ ถามว่าเกิดจากอะไรนะครับ ผมคิดว่าเกิดจากมีรถคันหนึ่งนะครับ เห็นว่าไหลทางว่างนะครับ ก็เลยเปิดก่อนโดยการนำไปก่อนเลยนะครับ ทีนี้รถที่อยู่ในแถวพอเห็นว่ามีคนเปิดแล้วเนี่ยนะครับ แล้วรู้สึกว่าเออ ไม่อยากเสียเปรียบนะครับ ก็คือไอ้คนนั้นน่ะมันเอาเปรียบมันนำไปแล้วมันเอาเปรียบมันวิ่งไปได้ทำไมเราจะทำไมเราจะไปไม่ได้นะครับ ก็เลยวิ่งตามกันไปนะครับ แล้วก็ไปแทรกเอาข้างหน้านะครับ พอไปแทรกเอาข้างหน้าเนี่ยรถที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้เข้านะครับ ก็เลย อ่าบล็อกกันนะครับ ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเอ่อกลายเป็นนิสัยที่ติด กันมาว่า เวลารถที่จะเปิดไฟเลี้ยวจะเข้าขอเข้าเลนเนี่ยนะครับ ขอแทรกเลนเนี่ยทำไมรถถึงเร่งขึ้นมาปิดปิดเส้นทางนะครับ ผมคิดว่าเกิดจากเหตุการณ์ประมาณนี้แหละว่ามีพวกรถเอาเปรียบมา มาทำให้เขารู้สึกว่าไม่อยากถูกแทรกข้างหน้านะครับ
รถอะไรก็ไปได้ครับ ไปได้ป้อขิงอ่ะอีไปอีเงา <laughs> ด้วยตายอ่ะมั้ง <laughs> น้ำมันมาจากไหนวะ
ทำเลย